ครับผมสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็คลิปนี้จะมารีวิวเซ็นสัญญานะครับผมสร้างบ้านน็อกดาวน์อีกหนึ่งหลังนะครับในแบบบ้าน เอส หนึ่ง นะครับผมตามที่เพื่อนๆได้เห็นที่หน้าปกเลยนะครับก็ รูปที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นรูปที่เซ็นสัญญากับทางลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศก่อนที่ลูกค้าจะทำการตกลงกับเรานะครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับว่าที่มาจากบางกรวยก็คือยังไม่รู้ว่าจะตกลงไม่ตกลงนะครับ ก็นี่นะครับผมข้าวผัดกุ้งที่ลูกค้าซื้อเลี้ยงนะครับ ก็มาถึงปุ๊บก็เปิดเฉาะกันเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าลูกค้ามาหาเราที่หน้างานตรงที่สุพรรณตรงนี้นะครับ ก็ไปเจอกันที่ที่ของลูกค้านะครับ ที่ตรง รีสอร์ทสโมสรนะครับ ก็นี่นะครับผมกินแล้วก็ต้องไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ก็แม่บ้านเขาก็กินข้าวไปแล้วนะครับ จะเจอข้าวผัดกุ้งนะครับ
โดดใส่
โอ้แต่ข้าวผัดกุ้งน่ากินครับใส่กระเพราดิบึ๊บ
นี่เหมือนหมากับพ่อแมว
อันนี้น้องคนเล็กก็กินนะครับผมอันนี้คือเด็กขับรถนะครับอันนู้นอันนู้นซอกลางนะครับโอ้โหแค่ขี้ฟันอีกหมดเลยกู โอเคถ้าไงต้องขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ซื้อข้าวเลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวไงผมจะรีบทำรายละเอียดส่งให้ อีกทีนึงแล้วก็มาเจออีกทีวันอาทิตย์ครับ
มึงเอาหาที่นอนให้กูดิ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้างานอีกหน้างานหนึ่งก็รอเซ็นสัญญากับทางลูกค้านะครับที่สุพรรณเหมือนกันครับอยู่แถวโซนดินดำนะครับ ก็ตอนนี้เรามาถึงอยู่ที่ที่ของลูกค้าแล้วแต่ว่ารอลูกค้านัดกันไว้ สิบเอ็ดโมงครับตอนนี้เรามาถึงก่อน นะครับก็เลยมาดูลาดราวไว้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแพนด้านหน้ากล้องให้ดู
อ่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการก่อสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือจะเป็นบ้านขนาดสี่คูณหกก็เหมือนอย่างที่สุพรรณของบ้านแม่ตุ้ยเลยนะครับผมตรงโครงการที่ตอนนี้เรากำลังสร้างอยู่ แต่ว่าหลังนี้จะเพิ่มเติมหน่อยตรง จะปรับพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ก็คือ เก็บกวาด วัชพืชทั้งหมดนะครับ เอาไปกองไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำรั้วลวดหนามนะครับผมแล้วก็จะทำประตูเลื่อนตรงด้านนี้ เพื่อวิ่งเข้าไปหาตัวบ้านน็อกดาวน์หลังนี้นะครับ ที่จะตั้งอยู่บริเวณตรงด้านนู้นนะครับผม ที่ของลูกค้าพื้นที่ขนาดโดยรวมอยู่ที่หนึ่งไร่นะครับ ก็จะทำประตูทางเข้าบริเวณประมาณตรงแถวๆช่วงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีน้ำไฟนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าจะดำเนินการขอน้ำไฟมาให้แล้ว เดี๋ยวเราจะ มาติดตั้งเบรกเกอร์สวิตช์ชั่วคราวให้ลูกค้าเพื่อจัม ไฟฟ้าลงมาหานะครับผม นี่นะครับคือพื้นที่ทั้งหมดนะครับผมทางเข้าก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลังครับ เป็นบ้านสไตล์ loft นะครับ ก็คือผิวมันนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้รอลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
อ่าแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่สโมสรที่อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ที่จะปลูกสร้างบ้านของลูกค้านะครับผมเป็นสโมสรที่อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับก็ลูกค้านัดให้มาคุยงานกันที่นี่เลยนะครับผมก็ขับรถตามกันมานะครับก็ตอนนี้จะเป็นคุณพี่ผู้ชายนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนคุณพี่อีกหนึ่งคนนะครับผมอ่านี่นะครับผมมาคู่กันก็เอารายละเอียดงานนะครับรายละเอียดทุกอย่างที่เราทำและแบบ สาม ดี นะครับเราก็เสนอให้กับทางลูกค้าเลยนะครับ
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบโดยประมาณ
ก็ช่วงนี้จะขอเร่งภาพสักนิดนึงนะครับเพราะว่ารายละเอียดการ
ห้องนอนห้องนอนจะอยู่ประมาณสองสองเมตรสี่สิบคูณสามเมตรสามสิบ
ตกลงการคุยนะครับผมจะค่อนข้างนานสักนิดนึงเดี๋ยวจะคลิปจะยาวซะเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ
อ๋อดิมีมีให้อยู่ใช่ไหม เราเปลี่ยนเวลาเรา เก้าพัน
ไม่ได้เห็นรายละเอียดตัวอื่นนะครับผมก็จะขออนุญาตเร่งภาพช่วงนี้นะครับ
แอร์เก้าพัน แต่ว่าบางบางเจ้ามันจะบอก ลูกเหืออ่า
แล้วก็รายละเอียดของตัวบ้านทั้งหมดนะครับผมในแบบบ้านน็อกดาวน์ เอส หนึ่ง อันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้ที่คลิป YouTube ส.สุขนันท์การช่างนะครับก็ในนั้นจะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมตัวนี้นะครับหนึ่งนอนหนึ่งน้ำหนึ่งโถงหนึ่งครัวหนึ่งระเบียงนะครับผมในราคา สองแสนแปดหมื่น บาทรวมรากฐานด้วยนะครับก็ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ฝากไปชมคลิปย้อนหลังที่ YouTube ส.สุขนันท์ได้นะครับหรือจะติดตามพวกผมที่เอ่อ TikTok นะครับผมใน TikTok ตรงนี้จะลงรายวันเลยนะครับผมการทำงานระหว่างวันต่อวันนะครับจะลงทุกวันนะครับแล้วก็ใน Facebook ด้วยนะครับผมถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปชมผมที่ YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ด้วยนะครับทุกช่องทางส.สุขนันท์การช่างเหมือนกันหมดนะครับผม
ตอนที่ที่ที่มาถึงนี่แดดจะไม่ฟิตใส่แม่แก้วไม่ทัน
อ๋อครับไม่ทันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคือ
แต่เดี๋ยวผมส่งตรงนี้ให้ใหม่
จากประสบการณ์ที่ที่เคยปลูก
อันนี้หัวนอนหัวนอนต้องเปลี่ยน ทีนี้เปลี่ยนหัวนอนก็อาจจะเปลี่ยน
อาจจะต้องเปลี่ยนที่แต่นี้หัวนอนอันนี้ที่ไม่แน่ใจวันนั้นวัดผิดเมื่อกี้ลืมจับทิศไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไม่เสร็จแล้วค่อยคุยกันเรื่องไอ้เรื่องขยับหัวนอนไม่ยากหรอกเขาหมุนได้
ใช่ นี่ไหนเมื่อกี้ยังไม่ได้จับ เดี๋ยวผมจับที่ตรงนี้ ไม่ใต้อย่างเดียวไม่ใต้ตก
อ่าครับผมก็หลังจากที่สนทนากันอยู่สักพักนะครับก็ตกลงเซ็นสัญญากันนะครับผมก็ ลูกค้าก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับแต่ว่ากำหนดการสร้างตัวนี้เอ่อหลังนี้นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ ช่วงสิงหานะครับผมสิงหากรกฎานะครับผมก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านก็เข้าใจนะครับแล้วก็สั่งกาแฟมาเลี้ยงด้วยนะครับผมเลี้ยงกาแฟทั้งหมดห้าคนเลยก็คือวันนั้นมีผมพ่อแบงค์โบ๊ทนะครับผมแล้วก็เจ้านันนะครับผมห้าหกคนไปด้วยกันนะครับผมขับรถไปสองคันเพราะว่ากำลังจะตีรถกลับจากสุพรรณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบกวัดไผ่นะ
เพื่อกลับมาที่บ้านนะครับผมเราจะต้องไปลุยงานต่อที่หน้างาน วัดกลางนะครับผมสร้างโรงจอดรถนี่เจ้านันนะครับผม โอ้โหกินกาแฟเย็นด้วย <laughs> นึกว่ากินแค่กาแฟร้อนเดียวผมมัวแต่คุยกับลูกค้าอยู่นะครับผม <laughs> ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผมก็ติดตามเรามานานมากนะครับก็จริงๆแล้วเกือบไม่ได้ทำกับท่านนะครับเพราะว่าพอดีดูไว้อีกเจ้าหนึ่งนะครับแต่ว่าพอดีคลิปของเรา
ยังไงอย่าให้ผิดแบบคุณไอ้นั่นนะวัดไผ่ลงมัว
มันเด้งขึ้นไปพอดีนะครับลูกค้าเขาก็เลยตกลงกับทางเราเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากขอบคุณทางลูกค้าด้วยนะครับผม
ไปกดเข็มที่คนอื่นเขา กดกดเข้าไปแล้วด้วย ก็ปล่อยทิ้งอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพาไปชี้จุดอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ไม่
ผมไม่ได้หรอกคือให้ทำแล้วก็ไว้ใจไงทีนี้แม่งไว้ใจเกินไปปวดหัวเหมือนน้ำมอนนะครับต้องให้ผู้รับเหมาให้วิ่งกลับ
เหมือนหลังหลังไม่กะนะ
ไม่กะ
ผมไปสร้างโกดัง
ล้านอย่างเงี้ยผมไม่ทำต่อแต่เขานะเขาทำทำเบิกเงินไปเท่าไหร่แปดแสนมั้งทำได้ แค่คานอย่างเดียวแต่แต่ผมก็เลยทำต่อให้แล้วพี่จบ
ไอ้นั่นก็หลุดตะหม้อ เสาหลุดตะหม้อนะ
เสาอยู่นี่ครับเอ่อไอ้นี่อยู่ตรงนี้โอ้โหแก้ยับเลย
แล้วตกลงเอางี้ก่อนเอาเรื่องของเราก่อนแล้วยังไง
ครับเดี๋ยว
เซ็นเลยครับตกลงราคานี้
ครับผมตามตามรายการที่ที่ส่งให้เฮียเลย
สามแปดสาม
ซึ่งตอนแรกว่าจะไอ้เศษสามพันผมก็เลยว่าถ้างั้นไม่ตัดเดี๋ยวลงรถไม่ได้เทปูนแล้วใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นเอาหินคุกมาโรยแทนเพื่อขับไว้ต่อข้างบ้านเลย
ว่าจะต่อสักสามแปดห้าแนว ไม่รู้ สักสามแปดห้า ไม่เป็นไรนี่ผมโอเคเรื่องราคาพี่ทำนู้นทำนี้ผมก็โอเคแล้ว
ครับผมนะ
แล้วเราไม่ได้ทำที่เดียวหรอกผมเยอะแยะ
ไซน้อยอยู่ตรงไหน
ไอ้น้อยตรงโรงไฟฟ้าครับเลยไปหน่อยนึง
นู่นเลยที่หา
แล้วเราไปนั่นน่ะ อีกเจ้าอ่ะ
สมบัติบุรีสมบัติบุรี
สมบัติบุรีอยู่ก่อนถึงไม่ได้เลี้ยวเข้าไปครับ
ผมมีงานก่อนหน้าอยู่
สมบัติบุรีมีกับสมบัติบุรีเจ้า
ก็สรุปตกลงเป็นเป็นแปลงนี้นะครับผมไม่ผิดพลาดเนาะ
โอเคแล้วพี่ไอจะปักเสาเสาไฟไหนเสาไฟนี้มั้ย ใช่ไหม
เอาใกล้ก็เอาใกล้ก็น่าจะเป็นตัวนี้ฮะ เพราะว่าเราจะปลูกบ้านทางนี้เดี๋ยวผมจะลงลงตั้งตั้งเสาลอยไว้ตรงนี้ โอเคนะครับผมตกลงสถานที่เป็นที่แปลงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะตั้งปักเสาแล้วเดี๋ยวจะให้ทางโครงการเขาดึงเสาไฟมาให้นะครับผม
ผมมีแปลงนะข้างในเดี๋ยวผมย้ายเขาปักปัก
อ่านี่ก็ลูกค้านะครับผมต้องขอบคุณมากเลย
แปลงนู้นเลย นะ ไอ
อันนี้ชี้จุดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูประตูทางเข้ากันนะครับ
แน่นอนนะ
โอเคแปลงนี้ก็คือแปลงนี้ก็ถัดมาจากหลังที่เป็นบ้านสไตล์ลอฟนะครับตามเสาต้นนี้นะครับผมก็คือเป็นแปลงของหลังนู้นนะครับก็เดี๋ยวเถิดมาหนึ่งเสา แล้วก็ไปถึงตรงนู้นนะครับหนึ่งเสานะครับผมหนึ่งแปลงไปที่ของลูกค้า ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอก่อสร้าง ก็กำหนดก่อสร้างก็คือเดี๋ยวลืมวันอีกแล้ว กรกฎานะครับผม อันนี้นะครับผมก็คือหลักเขตก็คือจะมีของบ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์ล็อบผิวขัดมันนะครับก็คือหลักเขตเริ่มตั้งแต่จากตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึงตรงนู้นนะครับผมตรงที่เจนันเรายืนอยู่ตรงนู้นนะครับเธอไปนู้นหน่อยนะครับจะมีเสาหลักปูนเหมือนอย่างตัวนี้นะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปเลยนี่คือที่ของลูกค้านะครับผม ต้องขอบคุณลูกค้านะครับผมตีรถมาจากบางกรวยเลยนะครับผมแล้วก็เซ็นสัญญาซึ่งรอคิวนานเราก็เข้าใจลูกค้านะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจทีมงานสอสุขนันท์การช่างครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูพื้นที่ ให้ไปดูสถานที่ทางเข้าประตูเข้าออกกันนะครับผมเพราะตอนนี้ได้กุญแจมาแล้ว
แจ้งนะหรือว่าเราต้องโทรเข้าแจ้ง อ่า อ๋อโอเคแล้วเพราะว่ามันจะต้อง มันจะต้อง
นี้เราก็ดึงดินที่ว่า
ต้องรอ